ฟ้าถล่มดินทลาย หมู่ย่อยยุวชน ไม่ไปไม่ได้
อาเมน
ลูกบทที่ 9 ข้อ 15 ถึง 16 เพราะพระองค์ได้ตรัสแก่โมเสว่า
เราจะเมตตาผู้ใดก็จะเมตตาผู้นั้น และเราจะกรุณาผู้ใด เราก็จะกรุณาผู้นั้น แต่ดังนั้นจึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้ที่มีความประสงค์
หรือขึ้นอยู่กับผู้วิ่ง แต่ขึ้นอยู่กับพระเจ้า ผู้ทรงสำแดงความเมตตา
ลูกาบทที่ 1 ข้อ 53
พระองค์ทรงโปรดให้ผู้หิวโหย
อิ่มด้วยสิ่งดี และทรงทำให้
คนมั่งมีไปมือเปล่า อาเมน
สุภาษิตบทที่ 3 ข้อที่ 6 จงเชื่อพึ่งในพระยะโฮวาโดยสุดใจของเจ้า
และอย่าพึ่งพาความเข้าใจของตนเอง จงยอมรับพระองค์ในทุกทางของเจ้า
และพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีทางของเจ้าตรงไป
โอ้พระเยซูเจ้า โอ้พระเยซูเจ้า
เอเมน โยฮันบทที่ 6 ข้อที่ 57
โยฮันบทที่ 6 ข้อที่ 57
พระบิดาผู้ทรงพระชนม์อยู่
พระบิดาผู้ทรงพระชนม์อยู่ อาเมน
เอเมน ใช่แล้วพระบิดาผู้ทรงพระชนม์
เอเมน ใช่แล้วพระบิดาผู้ทรงพระชนม์
อยู่
ได้ทรงใช้เรามา
ได้ทรงใช้เรามา
เอเมน
ยะสยาห์บทที่ 64 ข้อ 8 ข้าแต่พระยะโฮวา บัดนี้พระองค์ยังเป็นพระยาของพวกเรา
เราเป็นดินเหนียว พระองค์ทรงเป็นช่างปั้น เราทุกคนเป็นผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์ เอเมน ฮาเลลูยา
ฟีลิปปายบทที่ 4 ข้อ 13 ข้าพเจ้ากระทำทุกสิ่งได้
ในพระองค์ผู้ทรงให้กำลังแก่ข้าพเจ้า เอเมน เธสะโลนิเก บทที่ 5 ข้อ 16 ถึงข้อ 18 จงชื่นชมยินดีเสมอ จงอธิษฐานเสมออย่าเว้น จงขอบพระคุณสำหรับทุกสิ่ง
Big and small, big and small.
ตัวใหญ่ ดาวิดตัวเล็ก ใหญ่และเล็ก ใหญ่และเล็ก คาลิยาทตัวใหญ่ ดาวิดตัวเล็ก
พึ่งพระเจ้า ดูแล้วท่านจงพึ่งพระเจ้า
พึ่งพระเจ้า พึ่งพระเจ้า พระองค์ดูแลท่าน จงพึ่งพระเจ้า
ใหญ่และเล็ก ใหญ่และเล็ก คาลายักษ์ตัวใหญ่ ดาวิดตัวเล็ก ใหญ่และเล็ก ใหญ่และเล็ก คาลายักษ์ตัวใหญ่ ดาวิดตัวเล็ก
พึ่งพระเจ้า พึ่งพระเจ้า พระองค์ดูแล ท่านจงพึ่งพระเจ้า พึ่งพระเจ้า พึ่งพระเจ้า พระองค์ดูแล ท่านจงพึ่งพระเจ้า
พระเยซูทรงรักเด็กๆ อย่างฉันเถิดเขา พระเยซูทรงรักเด็กๆ อย่างฉันเถิดเขา ให้เด็กๆ ทุกคนเข้ามาหาพระองค์ พระเยซูทรงรักเด็กๆ อย่างฉันเถิดเขา